あ、エビオバです。中にはエビが入っています。
はい、一個ずつで。
一個ずつ。
はい。
以上ですね。
はい。
1000円でございます。
สวัสดีค่ะ แม่บ้านจูบุค่ะ คลิปนี้อยู่ที่เมือง Kyoto นะคะ เป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่นค่ะ จะพาขึ้นเขาไปเที่ยววัดคิโยมิสึเดระ หรือวัดน้ำใสที่คนไทยรู้จักกันนั่นเองค่ะ ร้านค้าที่จะขึ้นไปบนเขานะคะ ของขายมีสารพัดเลยค่ะ ทั้งของกินของใช้กระจุกกระจิก น่าสนใจไปหมด แต่เราสนใจของกินมากกว่า มีของน่ากินเยอะนะคะ อันนี้เป็นดังโง่ค่ะ อันนี้คือยูบะค่ะ หรือว่าฟองเต้าหู้นั่นเอง คล้ายๆอาหารจีนนะคะ ที่เป็นฟองเต้าหู้ห่อกุ้งแล้วเอาไปทอด ประมาณนั้นแหละค่ะ กินของคาวเสร็จก็ต่อด้วยของหวานกันเลยค่ะ ร้านนี้เป็นไอศครีมนะคะ เลือกรสที่ชอบ แล้วเขาก็จะโปะมองบลังไว้ข้างบนนะคะ ระวังท็อปปิ้งเพิ่มเป็นช็อกโกแลตรูปสนุปปี้กับเกาลัด อร่อยมากนะคะ ร้านนี้ขอบอกเลยอย่าพลาด อันนี้แตงกวาดองรสมะนาวนะคะ เห็นใครๆเขาก็ถือกินกันเราเลยเอามั่ง อร่อยดีเหมือนกันค่ะ เห็นทางสว่างแล้วจ้า เดินมาตั้งนาน เมื่อยแข้งเมื่อยขาไปหมด อ่ะ เดินต่อไป คนเยอะมากนะคะ เพราะวัดเนี้ยเป็นวัดที่มีชื่อค่ะ ใครมา Kyoto ก็ต้องมาวัดนี้ แต่มาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ สวยงามมากจริงๆ แล้วช่วงนี้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะ ดูกันไปเพลินๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นที่ที่คนโสดจะมาขอคู่นะคะ ตรงนี้มีไว้สำหรับประทับตาที่ท่องเที่ยวสำหรับคนเก็บสะสมค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในตรงนี้ต้องไปซื้อบัตรก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นที่เสี่ยงเซียมซีเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เรียกโอมิกุจิ อันนี้เป็นสถานที่ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์3สายค่ะ แต่ละสายก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ต่างกัน ช่วงนี้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะ สวยมากเลย ทั้งกลางวันกลางคืน สวยคนละแบบ ตอนตะวันใกล้จะตกดินแบบนี้นะทุกคน มันสวยมาก สวยสะกดจิตจริงๆ ตอนนี้คนก็ไม่สนใจโคโรนาแล้วค่ะ ขอให้ดูความสวยเถอะ โคโรนาไว้ทีหลัง <laughs> ดูคนสิคะ เต็มไปหมดเลย แต่ก็อย่างว่าเลยเนาะ 2 ปีแล้วทุกคนไม่ได้ออกบ้านไปเที่ยวไหนเลย ก็คงอัดอั้นแหละ แต่ก็เอาเถอะ ยังไงเราก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองอย่างดีแหละเนาะ ตอนนี้มืดแล้ว กลางคืนก็สวยมาก ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ ลงมาเดินชมความงามข้างล่างกันบ้าง ข้างล่างก็สวยไม่แพ้กันนะคะ เขาเปิด light up ที่ต้นโมมิจิ สวยสะกดสายตาเหมือนกันค่ะ กะว่าขากลับจะไปดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ซะหน่อย เห็นคิวยาวอย่างเงี้ยถอดใจเลย เดินตามเข้าไปค่ะ ทุกคนจะกลับบ้านแล้ว เห็นเขาถ่ายรูปกันพรึบพรับพรึบพรับ เราก็เลยไปดูมั่ง ที่ไหนได้เขาก็ถ่ายต้นไม้กันนั่นแหละค่ะ มา Kyoto ก็ต้องหาอาหาร Kyoto กินใช่ไหมคะ เราเจอร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าอาหาร Kyoto หน้าตาจะเป็นแบบไหน มาแล้วของแม่บ้านนี่เป็นเซตอาหารตามฤดูกาลนะคะ ส่วนของลูกสาวเป็นเซตยูบะค่ะ ถ้าบ้านเราก็เหมือนเป็นฟองเต้าหู้ไหมคะ ประมาณนั้น เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆในตอนต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย